ุกส,สบายดีจงเกิดแกเอฟซีของมาจำพรสุก่านเนาะม้นนี่ก็มาพบมาพอกันคือเกาพี่น้องม้นนี้กามาดูดน้ำออกแต่เข่าสุกเนาะเพราะว่าเข่าเฮากาเริ่มสิพอเกี่ยวเลยกล้องกระซิมัมวเนี่ยเพราะว่าอันเล่นเล,น,เลนลังมันแตกกะมันโบเห็นชัดกะขอโทษขออาภายัยเลยพี่น้อง ตอนนี้กะเอาปลาขึ้นมาเลยกะชิเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะหลังจากที่เขาสูบน้ําออกจากไห,หนาเลยกะได้ปลาปลาที่ปล่อยไว้ฮะเละเลยกะเป็นปลาธรรมศาสตร์แน่การสิพากันเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะสามคนพอลูกเราเขา่ากะกาลังชิพอเกี่ยวเลยถ่าอีกทิศหนึ่งเอออบีมันออกเด้อปลากระสบิวเห็ดเต้นตรงดิ่งตรงดิ่ง เอาเขาจะได้หมอนี่ยนะเห็ดลมุนเห็ดกินสูกินพี่น้องสบายดีพี่น้องเห็ดเมนูยั่งมนีลยอิงปลาอิงปลากับเจี๊ยบเพชรเนาะบ่ต้องยังมากมายพี่น้องปลาของเฮาก็ดีส่วนหนึ่งกะเอาขึ้นไปปล่อยอยู่ทั้งสวนอันทั้งอนะทั้งน้องที่เฮาโจกใหม่พื่อแะไร เอานับเบิง่งหกสิบเจ็ดสิบผัวไรหกสิบเจ็ดสิบโตหกชวนหนึ่งทีครั้งว้นนี้เลยเอาไว้ไปเฮ็ดดูเฮ็ดกินให้น้องกะแบ่งให้ญาติพี่น้องกินน้ำอยู่นี่ประมาณห้าหกสิบโตนี่แหละมิวกาสิเฮ็ดเมนูนบิ้งปลาสูพี่สูน้องกินไหมนี่กาบ่าได้พบพอกันกระดอนเติบพี่น้องกะหักแห้งแพงคือเก่าเดอ้อให้ปลาให้ทิมมาจำพรเนาะถึงกะ ทั้งเพิงจังพ่อกะยังหักแหงแพงคือเก่าฮะแหละมันจะพรอนกายังคิดฮอดกินเถิงทุกๆคนฮะเลยช่วงนี้กะเป็นช่วงโรคพยาธิกะระบาดเนาะกะขอให้ทุกคนปลอดภัยจากสิ่งบริโบคงามทั้งหลยฮะเลยมันกะห่มห่มกะเป็นใจเลยพี่น้องมีกกข้อกกเดียวนี่แหละ จงไว้เป็นห่มเป็นยังเวลาเอ,อาทีมงานมาเกี่ยวเข่าหรือว่าเวลาต,ตีพี่น้องมาเยี็ยนมายามเวลาเ้าอยู่หน้าก็จิได้นั่งพักห่มเช้าเย็นเป็นห่มคอต้นใหญ่ใช่กะกำลังดีพลบัดปิ้งปลาใกล้ชิซุกพแหล่จากชิพาพี่พาน้องมาพิกมาปิ้นเลยกะกินเข่าน้ากันเมื่อนี้ กินข่าวสามคีกับผีกับน้องตอนนี้เฮากาลงมือหนีบใส่หีบย่างนะนอ้นองกกำลังลงมือย่างย่างแบบบอบบบมาจากหน่อยก้อนดินบล็อกเอามาแต่เฮือนขังมงหยลมทังอันนะ่ะายห้อนออกไปทางอื่นให้มันเอาขึ้นมาใส่ปลาเนาะ <c oughs> ก็พระอจากเพชรมานะปลาในโอ่งคันดึงโฟโล์หัวหลายดีเนาะ มาเ,เห็น,นแหงไงพีน่น้องกล้วยพอก,กออกลายเครือเลยตัดไปบ่มใบอยู่ไหนอยู่นาคือเก,าากาา่าต้องผ้ากระจางใส้ดีมันนี่ปลอดโปร่ง เขานี่บ่เขานี่บ่อพอแล้วมาถามันชุกจังสีพาพี่พาน้องมากินเข่าน้ำกันกินเข่ากับพี่กับน้องได้ไหเนาะบริพอพีพ่พอนองแต่ลายมอือเลยตอนนี้ปิ้งปลาเขากระซุกได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแด้พี่นองนเหมือนเข่าสีพาพีพานองลงมือแล้ว ไปแกกินข่าวกันพี่น้องกอนหมพี่มองมองห่มมองเด็กนอีปู้พพก,ก็ได้พู้บนจน,นุ้งนยนะครับีว่ารถชองใบฮะอันเด็ดพี่น้องกินยังหม่มอยู่วันนี้พักแดดออก กระเพรย์กรบเพเป็นหน่วยเฮ้ยสกัดจะหน่อยอ่ะลงมือสมเช็กเล็กน้อยก็ลึมๆอยู่ครับมีหน้ามีสากระใหญ่เบิดแล้วอีกกับลูกมันตายปาเลยที่แม่งูเห่าเข้าไปตอดเนาะมันได้ลูกนะอ่ตมา นี่นาเ้ยมามาพี่น้องมามากินข้าวน้ำกันมาแจ่ยมักเพ็ดเรมีแจ่ยมเพ็ดประดิษฐ์ตำมีแต่เพชดเพ็ดเป็นหน่วยแล้วก็ลูกก็จุ่มอยู่อยากนี่เห็นบอกนี่เป็นปีงปลาเฮาจะน่อยจังกินจะน่อยจังกิน พระเจ้ากินก่อนเนาะดูแบบง่ายๆกินแบบง่ายๆแข็งใหม่ได้อ้นี่ทำใหม่กำลังซีกินสอบหนึ่งเลย จำพรก็สิไปกินข้าวก่อนาาพาพี่พาน้องไปกินข้าวก่อนเนาะตอนนี้มาจำพรก่าพาพี่พาน้องกินข้าวอิ่มไปทีเรียบร้อยเลยเหลือแต่สมาเล็กยังกินอยู่สีโฮกับคอบาดพี่น้องเอ้ยโอ้คอบาดจิอยู่จะจ่อยเบิดเผ่นก็ดีเนาะมันสับพลังของจำพรก่างามเติบปีนี้ได้ล้ำมาแล้วพี่น้องได้เนวมันเลย ปีหนาก่าสีขยายออกเนาะเอาไว้เห็ดหัวอาหารชัดคนกับทำนี่สิเป็นเครือจะนางหมอหน่อยพี่น้องอใบบดย่างออกเนาะประจันพรตัดตัดหญ่ากับบรดตัดออกเอาไว้นี้เห็ดเห็ดกินเนาะเห็ดลาบกินแซ่บได้ หันโตอานาโตผู่มันสิบว่มันสิบบ่เป็นคนเนาะนี่โตผู้มันสิบ่เป็นคนอันนี้โตเม่นี่โตเม่มันสิเป็นคนคนมันเห็น,นเราพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเมื่อหน้าพอกันใหม่เนาะสำหรับมันนี่บัจะพรคอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อทุกๆุกคน